อ่ะตรงไหนดีจ๊ะ อยู่ไหนแล้วครับ เขาค้อตักหมอ นู่นนะมีตรงนู้นเอาดอ
เป็นอาหารหรือเป็นกาแฟวะ
ห้องเป็นกาแฟเหรอ นู่นไงโรงเตี๊ยมอาหารนะ อืม
เป็นกาแฟ
ว้าว อาหารมาลืมกิน <laughs> เฮ้ยลืมถ่าย <laughs> ลืมกิน เบอร์หมดแล้ว ตาหนูขับแล้วนะ <laughs>
งั้นลงเขาเลย
เอา เอาไม่ได้อะบนเขาอะ <laughs> เช็ดขี้มูกด้วย <laughs> จุดไหนครับ โรงเตี๊ยม
ดีแล้ว
เอาโซนไหนอะ โซนเก่ามีดอกไม้นะ อืม มาอีกแล้วที่ไหนเอ่ย ทำอะไรอยู่ครับ
รอก่อนค่ะ รอ
ตึ๊ดตึ๊ดไม่ตึ๊ดสักทีเอาไม่เอาเค้กมากินนะ
ไม่รู้จะกินเค้กอะไรอ่ะ
อิ่มมาเด้ <laughs> โอ้ ต่อเติมไปเยอะเลยเนาะ
อืม
จึงไหนล่ะคะ วันนี้ อุ้ย
เขา
เขาอะไรคะ
เขาค้อ
เขาค้อว้าว
หนาวอยู่นะ
ฝนหยุดแล้ว อันนี้น่าถ่ายไอ้นี่นะเนี่ย ตั้งถ่ายรูปได้นะ ไฟเยอะขนาดเนี้ย
อืมแต่ว่าฝน
ฝนตกยังไม่หยุดเลย อันนี้ชื่อ รีสอร์ทอะไรครับ
ต้นค้อเอ้ย
ต้น
บ้านต้นค้อ
บ้านต้นคอนะจ๊ะ จักบาทล่ะ
1,600จ้า
1,600จ้าเบาๆ
ที่อื่นแพงกว่านี้
จ้าซอเทนอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
<laughs>
อ่า
ปกติต้องวินวิวใช่ไหมนู่นวินวิวเห็นไหม นู่นนู่นนู่นวินวิว
อืม
วินวิวเท่าไหร่นะ2,000
โอ้4,000หน่อย3,900 4,000
4,000 เออ ว้าวนี่ห้องน้ำนะครับ มีน้ำอุ่นพร้อมเมื่อวานไม่มี
ไม่มีก็ไม่บอก
นี่กับข้าว ว้าวพร้อมดินเนอร์มาแล้ว
มีแก้วให้ด้วย
ดินเนอร์ครับ หมูค้างสองชั้น <laughs> อ้าวมากินข้าวเร็วครับ โอ้โห วันนี้เหมารีสอร์ทนะครับ
อืม
เหมา วันนี้ภรรยาขอสบายสบายครับ ห้องแอร์ หลังจากที่ กระโจมมากี่วันนะครับ
จมสองวันน่ะ
กระโจม2 วันห้องน้ำรวม1 วัน
อืม
ไม่มีน้ำอุ่น
น้ำแยกให้นะเออเดี๋ยวหนาว
<laughs> ไม่มีน้ำอุ่นอีก1 วัน <laughs> อืม นี่ เขาค้อช่วยคุณได้เสมอครับ เดี๋ยวบอกเส้นทางนะครับว่าวิ่งเส้นไหนบ้าง
ปวดหัวเป็นหัวเลย
เวียนหัวเลย <laughs> คนใจไม่แข็งอย่าวิ่งครับเส้นนี้แทบหลับในครับ
มาใหญ่น้อลองลอยหลุดไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจใหญ่ถึงไม่คืนกลับมา ฝากไว้ให้เธอนานแล้ว
ห้ามบิดโดรนนะคะที่นี่ ที่ไหนคะอุ้ยดู
กั้ง
ดอกเพียบเลยว่า
ฮะ
ดอกไม้เพียบเลยนะเห็นไหม
เออ
ค่าเข้า10 บาท อยาก วันนี้ดอกไม้ไม่สวยแล้วนะ <laughs> มาอีกแล้วเขียวปีเลย <laughs> อันนี้มาเลนใหม่ครับ โอ้ย อันนั้นใช้ตัวนี้ถ่าย สั่นเป็นลมเลย โอ้โห เจ็บ ว้าวนี่อยู่ไหนครับ โยกอ่ะ <laughs> เฮ้ยหนาว เย็น โอ้ อันใหญ่มาก กังหันนี้ผลิตกำลังไฟได้เท่าไหร่ครับ ไม่รู้เลยเหรอครับ โอ้ทางเดิน60 บาทครับ
60 บาทจ้ะ
60 บาทจ้า
โอ้ปวดโน่นปวดนี่
60 บาทนะครับ ทางเดิน <laughs> เขาบอกให้เอารถขึ้นไปซื้อกาแฟก็จบแล้ว ดอกอะไรวะเนี่ย ทุ่งหญ้าสวรรณา อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ ทุ่งหญ้าดอกอะไรไม่รู้ค่ะ
ดอกอะไรไม่รู้ ดูนะครับ โอ้สุดลูกหูลูกตา มองไปหมดเลยจ้า อ๋อถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ไหนอะไรไม่รู้
แหมกระต่าย อากาศหนาว อยู่ไหนคะ
ร้านกาแฟ อยู่ป่า
ป่าสนนะจ๊ะ ว้าวดู อันนี้เขาเรียกว่าสนแหละ ไม่รู้ครับ ว้าว สุดยอดครับ กาแฟแก้วเท่าไหร่
ไม่รู้อะแต่ทั้งหมด180
ไม่รู้70 บาทมั้ง ที่ดูเมื่อกี้ เห็นกังหันอยู่ตรงนู้น แต่มองไม่เห็นในกล้องเลย สด3ใบเพียบครับ